พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้างขอนำเสนอเมนูต้มหอยแมลงภู่ซึ่งเราเก็บหอยแมลงภู่มาจากทะเลเยอะมากๆทำให้ต้มหอยแมลงภู่วันนี้ เป็นหอยแมลงภู่เน้นๆ แถมกันไม่อั้นเลยค่ะ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ด ขอบอกเลยว่าแซ่บอร่อยสุดยอดเลยค่ะ เมื่อกลับมาถึงบ้าน เราก็จะนำหอยแมลงภู่ที่ได้ มาทำความสะอาดกันค่ะ เมื่อมาถึงที่ครัวบ้านพรผู้สร้างแล้ว เราก็จัดแจงนำหอยแมลงภู่ที่ได้ เอามาใส่ในกะละมัง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการทำความสะอาดค่ะ รอบนี้ได้กันมาเยอะมากๆเลยนะคะ ได้มาเต็มเรือเลยค่ะ หนุ่มๆบ้านพรผู้สร้างช่วยกันขนลงมาจากรถ จากทำเอาที่บ้านตื่นเต้นกันมากๆเลยนะคะ หอยแมลงภู่ที่ได้มาทั้งหมดวันนี้ สามารถนำไปทำอาหารได้หลายเมนูเลยนะคะ ก่อนที่จะนำหอยไปปรุงเป็นเมนูต่างๆ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำความสะอาดกันก่อนค่ะ พวกเรามารวมตัวเพื่อช่วยกันทำความสะอาดหอยแมลงภู่โดยวิธีการล้างทำความสะอาดก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ใช้ของมีคมขูดเอาสิ่งสกปรกต่างๆ ออกมาให้หมดเลยนะคะ ขูดเปลือกหอยจนทั่วแล้วก็นำมาล้างด้วยน้ำสะอาด เพียงเท่านี้หอยแมลงภู่ของเราก็จะสะอาดเรียบร้อยดีแล้วค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำหัวหอมมาบุและหั่น จากนั้นเราก็จะบุกระชายต่อค่ะ แล้วอย่าลืมใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะ ตั้งกระทะ ใส่ตะไคร้ ตามด้วยเครื่องที่เราบุไว้แล้วใส่หอยลงไปค่ะ เราจะลวกหอยทีละกระทะนะคะ เพื่อให้หอยสุกเสมอกันค่ะ ใส่ใบโหระพาลงไป จากนั้นก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาที แล้วมากลับพลิก เอาข้างล่างขึ้นข้างบน เพื่อให้หอยแมลงภู่สุกเสมอกันค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่กะละมังพักเอาไว้ รอเอาไปเสิร์ฟกันนะคะทำวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ วันนี้เราทำทั้งหมด 3 กระทะนะคะ ทานกันจนอิ่มเลยล่ะค่ะ ได้หอยแมลงภู่แล้วเราไปทำน้ำจิ้มกันต่อเลยนะคะ ใส่กระเทียม พริก น้ำปลา รากผักชี น้ำตาลเคี่ยว เกลือและมะนาว เอาทุกอย่างใส่ลงไปในโถปั่น โดยในวิดีโอเราจะใส่พริก กระเทียม ตามด้วยน้ำปลา และน้ำมะนาว ใส่น้ำตาลเคี่ยว เกลือป่น รากผักชีและต้นผักชี จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียดค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็เทใส่หม้อพักเอาไว้เลยค่ะ ปั่นจนกว่าเครื่องของเราจะหมดเลยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำจิ้มแซ่บๆ เอาไว้ทานกับหอยแมลงภู่แล้วค่ะ ได้เวลาทานอาหารแล้ว เราก็จะนำหอยแมลงภู่มาเสิร์ฟในสำรับ ตามด้วยน้ำจิ้มรสแซ่บที่นำไปเสิร์ฟคู่กันค่ะ ถึงเวลาทานอาหารแล้ว ทุกคนก็เข้ามาในครัว เพื่อตักข้าวสำหรับทานอาหารมื้อเย็นวันนี้กันแล้วค่ะสำหรับกับข้าววันนี้ก็จะมีต้มหอยแมลงภู่กับน้ำจิ้มรสเด็ด ผัดพริกปลาทู น้ำพริกผัก และขนมอย่างรวมมิตรค่ะ ของอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ หอยแมลงภู่ราดด้วยน้ำจิ้ม ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆ เลยค่ะ หรือจะเอามาทานเล่นกับน้ำจิ้ม ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามรับชมบ้านพรผู้สร้างมาตลอดนะคะ ฝากช่วยกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านพรผู้สร้างด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ